ช่วง Innovation Focus เจาะนวัตกรรม
คุณผู้ชมครับหนึ่งในอุตสาหกรรมของประเทศไทยขณะนี้ที่รับการส่งเสริมและได้การยอมรับไปอย่างต่อเนื่อง พร้อมการเติบโตสู่สากลมากขึ้นก็คือเรื่องของโคนมนะครับซึ่งในวันนี้ปัจจัยสำคัญคือคนไทยดื่มนมเยอะขึ้น และกระบวนการผลิตในฟาร์มโคนมแต่ละแห่งของประเทศไทยนั้น ก็ถือว่ามากด้วยเรื่องของประสิทธิภาพ และเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆนะครับในยุคของการแข่งขันณเวลานี้นะครับหน่วยงานสำคัญของประเทศไทยอย่างทางด้านขององค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนั้น ในฐานะรัฐวิสาหกิจของกระทรวงการเกษตร และสหกรณ์ของไทย มีแนวทางในการส่งเสริมเรื่องของอุตสาหกรรมโคนมอย่างไรบ้าง และพี่น้องภาคการเกษตรและคนไทยจะได้รับอะไรจากเรื่องของเทคโนโลยีเหล่านี้บ้าง วันนี้ครับเรามาพูดคุยกับท่านสุชาติจริยาเลิศสันนะครับรองผู้อำนวยการทำการแทนผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยกันในเรื่องนี้กันนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยดื่มนมเยอะขึ้นณยุคปัจจุบันนี้ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะฮะด้วยกระบวนการการผลิตที่มีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
ในยุคแห่งการแข่งขันครับเรื่องของนวัตกรรมเอ่ยเทคโนโลยีเอ่ยมีส่วนสำคัญมากณนาทีนี้อสคเองได้เตรียมเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับ ทางอสคเราได้มีโครงการเรียกว่าฟาร์มโคนมประสิทธิภาพสูงนะครับ หรือเรียกว่าไทยเดนมาร์ก
ครับผม
Smart Dairy Farm ซึ่งเราได้ขอคณะรัฐมนตรีในการสนับสนุนงบประมาณเงินกู้ให้อสค ลงทุนในการตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้
ครับผม
เป็นฟาร์มสาธิตที่เป็นฟาร์มสำหรับต้นแบบให้กับเกษตรกร สามารถจะนำไปประยุกต์ใช้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการเลี้ยงโคนมนะครับ แต่เป็นเทคโนโลยีที่ที่เกษตรกรเข้าถึงไม่ได้เป็นเทคโนโลยีที่ที่แพงมากเกินไปนะครับ
ครับ ครับ
อย่างเช่นการสแกนเบอร์โคเพื่อเก็บข้อมูลระบบคอมพิวเตอร์
อืมครับ
ในระบบรีดนมแบบ pipeline ที่ที่เกษตรกรไม่ต้องนำนมมานั่งชั่งเป็นถังๆนะครับ
เมื่อก่อนเราต้องรีดนมจากมือเลยจะเป็นเหมือนเมื่อก่อนไหมฮะ
เอ่อแล้วก็ใส่ใส่ใส่ถังแล้วก็ชั่งน้ำหนักต่างๆเนี่ยอันนี้เป็น pipeline ที่เครื่องรีดเดียวเข้าไปสู่ระบบแล้วชั่งออกมาเป็นรายตัวเลย
เออ
สามารถที่จะนำมาวิเคราะห์ปริมาณน้ำนมดิบแต่ละตัวแต่ละวันได้
ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องของการที่จะลดการสัมผัสให้มากที่สุดนะครับ
อืม
อันนี้คือเทคโนโลยีที่พยายามที่จะส่งเสริมให้ให้เกษตรกรเนี่ยได้ลงทุนในปริมาณที่สามารถลงทุนได้และมีฟาร์มประสิทธิภาพสูงนะครับ
ครับ
มีการเลี้ยงในคอกโคที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก ก็สามารถนำของเสียจากฟาร์มไปใช้ในการการการทำเรื่องของไบโอแก๊สอะไรต่างๆ ได้ในอนาคตต่อไปด้วยครับ
ครับถ้าเราพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เกิดขึ้นณเวลานี้เลยนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการเลยนะครับเรามีจุดเด่นเรื่องของเทคโนโลยีในไทยเราเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
คือปัจจุบันนี้ก็ในภาคเอกชนเองก็มีการล้ำหน้าในการนำเทคโนโลยีการเลี้ยงโคนมมาค่อนข้างที่จะล้ำหน้ามาใช้ในบ้านเราค่อนข้างมากแล้ว
ครับ ครับ
ทางองค์การส่งเสริมโคนมเราปีนี้เราได้มีการลงนามเตรียม ลงนามความร่วมมือกับภาคเอกชน
ครับผม
ในอนาคตผมเชื่อมั่นว่าเทคโนโลยีอะไรอย่างที่ภาคเอกชนทำเนี่ยนำสามารถที่มาใช้ทำให้เกิดเทคโนโลยีในการเลี้ยงโคนมได้สูงมาก
อืม
อย่างยกอย่างของของบริษัท ซี พี เอฟ หรือในส่วนของค่ายซี
ครับ
พี เองเขามีเรื่อง True Digital Cow ที่เป็นข่าวอยู่
ครับผม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีเรื่องของการใช้ตัวระบบเซ็นเซอร์ติดที่หูโคนะครับ
อืม
สามารถที่จะเก็บข้อมูลเก็บส่งสัญญาณในเรื่องของลักษณะของการเดินของโคต่างๆเวลาโคที่จะผสมคือวัวเนี่ยก่อนจะรีดนมได้ต้องต้องท้องก่อนนะฮะก็คือต้องผสมติดต่างๆเนี่ยฉะนั้นเรื่องของการที่จะผสมพันธุ์โคนมเนี่ยวัวพร้อมที่จะผสมพันธุ์หรือยังเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ ฮะ
ในเมืองเมืองนอกเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีเรื่องพวกนี้มาใช้ได้แล้วก็คือว่าสังเกตการเคลื่อนไหวของสัตว์ประสิทธิภาพในการเลี้ยงโคนมเราสูงขึ้นต้นทุนเราก็จะต่ำลงต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีต่างประเทศแล้วนำมาใช้ในบ้านเรา
อืม ครับ
ผมเชื่อมั่นว่าเมืองไทยเราเนี่ยจะอนาคตเนี่ยจะนำเทคโนโลยีจากต่างประเทศนำมาใช้
ครับผม
ในการพัฒนาการเลี้ยงโคนมบ้านเราเนี่ยสูงขึ้นถ้ามีความร่วมมือกันระหว่างภาคเอกชนและภาครัฐมาช่วยกันส่งเสริมการเลี้ยงโคนมครับ
ครับ ให้กับตัวไมโครชิปเลยนะที่ฝังไว้ที่ตัวแม่โคเลยนะครับท่านครับถ้าในแง่เรื่องของการส่งเสริมเรามีเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เตรียมจะแลกเปลี่ยนกับชาวต่างชาตินะครับถ้ามองกลับมาที่เรื่องของความพร้อม
ถูกต้องครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ภาคการเกษตรอย่างคนที่ผลิตเองอย่างเจ้าของฟาร์มโคนมเองภาครัฐวิสาหกิจเองหรือแม้แต่ภาคการเกษตรเองเนี่ยนะฮะเราจะมีวิธีการส่งเสริมให้คนเหล่านี้กับเรื่องของเทคโนโลยีก้าวไปพร้อมๆกันยังไงได้บ้างครับ
ครับก็คือว่าในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันมีการของการลงทุนนะครับ
ครับ
ฉะนั้นฟาร์มโคนมเราเองก็ต้องพัฒนาจำนวนปริมาณการเลี้ยงให้มากขึ้นเพื่อให้
ครับ
เรื่องของการคุ้มทุนเนี่ยมีมากขึ้นขณะเดียวกัน มันก็มีมีโครงการจากภาครัฐที่เราเข้าไปสนับสนุนคือให้เกษตรกรถ้าฟาร์มเขาไม่ใหญ่เพียงพอเราก็ทำลักษณะของแปลงใหญ่ก็คือว่าให้เขามารวมกันหลายๆฟาร์มงั้นปริมาณจำนวนโคก็สามารถจะใช้อุปกรณ์เรื่องเทคโนโลยีร่วมกันได้ต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่ทางภาครัฐสามารถจะสนับสนุนเกษตรกรได้ในทุกระดับแล้วก็
ครับ ครับผม อืม ครับ
จะได้สามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ได้ด้วยครับ
ครับณวันนี้เองเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของฟาร์มโคนมของไทยเราเนี่ยนะที่มีกำลังการผลิตค่อนข้างสูงเนี่ยณวันนี้มีความพร้อมแล้วเนี่ยมีทั้งหมดกี่ที่กี่แห่งด้วยกันครับ
ปัจจุบันเกษตรกรบ้านเรามีทั้งหมดอยู่ประมาณกว่า หมื่นแปดพัน
ครับผม
รายครับ แปดหมื่นแปดพัน
โอ้
ฟาร์มนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วบ้านเราเป็นฟาร์มรายย่อยซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งเลี้ยงวัวจำนวนไม่มาก
อืม
ในระดับ สิบถึงยี่สิบ ตัวเนี่ยกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่ต้องการให้พัฒนาปริมาณคนเลี้ยงมากขึ้นแล้วก็ผลผลิตน้อยลงเราต้องการให้
ครับ
ปริมาณคนเลี้ยงไม่ต้องมากขึ้นได้แต่ว่าเราได้ผลผลิตมากขึ้น
ครับ
และอย่างหนึ่งเนี่ยปริมาณไม่ได้สำคัญเท่าคุณภาพสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาให้ได้คือน้ำนมบ้านเราต้องมีคุณภาพสูงคือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมการเพื่อรองรับการแข่งขันเสรีในอนาคตนะครับก็คือว่า
ครับ
ถ้าเรายังยังผลิตน้ำนมที่คุณภาพไม่สูงเพียงพอเนี่ยอีกหน่อยเราก็จะเจอต่างชาติที่เข้ามา
ครับ
แข่งขันตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
ในการที่จะทำไงให้องค์ประกอบน้ำนมเราเข้มข้นนะครับมีปริมาณโตโต้สลิดสูงอันนี้ก็สิ่งที่ทางภาครัฐต้องมีการส่งเสริมน้ำนมก็จะอร่อยมีคุณภาพสูงสิ่งนี้ก็ทำให้
ครับ ครับ
น้ำนมเกษตรกรขายได้มากขึ้นแล้วก็ ใครจะนำเข้ามาแข่งเราไม่กลัว ตรงนี้สิ่งที่เราต้องช่วยกันและพัฒนาครับ
ครับ ครับท้ายนี้ครับท่านครับในฐานะที่เราเป็นผู้ผลิตรายใหญ่รายหลักของประเทศไทยนะครับฝากไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านและพี่น้องภาคการเกษตรที่เตรียมเรื่องของการผลิตโคนมหรือฟาร์มโคนมตอนนี้เนี่ยถึงความเชื่อมั่นหรือแนวทางสำคัญกับทางอสคหลังจากนี้นะครับ
ครับก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรเราช่วยกันนะครับพัฒนาน้ำนมโคหรือการเลี้ยงโคนมบ้านเราให้เทียบเท่ากับต่างประเทศ ถ้าเราสามารถทำน้ำนมโคเรามีองค์ประกอบน้ำนมที่สูงขึ้น เชื่อมั่นได้เลยครับว่าน้ำนมบ้านเราเนี่ยจะเป็นนมที่เรียกว่าเรียกนมพรีเมียม แล้วก็จะเป็นนมที่ที่คนไทยจะหันมาบริโภคมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถจะแข่งขันกับต่างประเทศได้
ครับ
เมื่อมีเรื่องของการค้าเสรีเข้ามาเราก็ไม่กลัว
ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวของการผลิตน้ำนมโคให้มีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับของชาวไทยและชาวต่างชาติไม่ใช่เรื่องง่ายครับแต่วันนี้กว่า หกสิบ ปีที่ผ่านมาอสคหรือองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยของเรานั้นได้ผ่านล้อมผ่านหนาเรื่องของกระบวนการการผลิตและการส่งต่อไปถึงผู้บริโภคจนครบวงจรแล้วณเวลานี้เรามีคุณภาพเพียงพอและพร้อมที่จะให้ทุกคนนั้นเข้าเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาโคนมของเราหลังจากนี้ด้วยนะครับและนี่คือเรื่องราวของทางองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยกับคุณสุชาติจริยาเลิศศักดิ์นะครับรองผู้อำนวยการทำการแทนผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนนะครับจะได้พบกันในช่วงของ Smart News Smart Life ครับ